สวัสดีครับ ก็มาพบกับ เกาะกระแสข่าวจาก Tee Review อีกครั้งนะครับ เกาะกระแสข่าวของ Tee Review วันนี้นะครับ ก็จะเสนอข่าวเกี่ยวกับเจ้าแหลมนะครับ แหลมรอไปก่อน เอส ตัวลายลงตัวพร้อมไอ้แมงป่องนะครับพาดหัวข่าวมาอย่างนี้นะครับ สองแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ชาวเม็กซิกันฮวนฟรานซิสโก เอสตราดาแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท และ ไอ้แมงป่อง มิเกล เบอร์เซล แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซุปเปอร์ เฟเธอร์เวทพร้อมทีมงานคาบังเลโลทีม เดินทางไปกับตัว ที่เมือง จิบลิพิโกรัฐเม็กซิโก โดยโค้ชของทีมอย่าง อัลเฟรโด คาบาเลโลวางแผนจะสิ้นการฝึกซ้อมใน สี่ สัปดาห์ สำหรับ รอโปรแกรม การชกที่กำลังจะออกมาในไม่ช้า ซึ่งโปรแกรมการชกค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้ว รอเพียงแค่ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง โดย ฮวนฟรานซิสโก เอสตราดา สี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด เค โอ แชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท ดับเบิลยู บี ซี จะป้องกันตำแหน่ง เป็นครั้งที่สองในเดือนตุลาคม พศสองพัน คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ เจอกับอดีตแชมป์โลกคู่ปรับเก่า คาร์ลอส คัวตาราส สามสิบเก้าสามหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด เค โอ ส่วนไอ้แมงป่องมิเกล เบอร์เชล แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซุปเปอร์เบนตัมเวท สามสิบแปดหนึ่งศูนย์ สามสิบสี่ เค โอ จะป้องกันตำแหน่งครั้งที่เจ็ดในวันที่เจ็ด พฤศจิกายน คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ กับ ออสการ์ วาเดส ยี่สิบแปดศูนย์ ยี่สิบสอง เค โอ ซึ่งถือเป็นซุปเปอร์ไฟท์อีกไฟท์หนึ่งเลยทีเดียว โค้ชของแชมป์โลกทั้งสองคือ อัลเฟโด คาบาเรโล เชื่อว่าการไปเก็บตัวฝึกซ้อมในสถานที่ที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล มีความกดอากาศต่ำจะช่วยให้นักมวยของเขาสามารถถึงขีดสูงสุดของสภาพร่างกายสมบูรณ์เต็มที่ ร่างกาย จะดึงความสามารถสูงสุดออกมา พร้อมเดินหน้าสู้แบบเต็มกำลังบนเวที ครับ และนี่ก็เป็นข่าว ของมวยโลกนะครับ ดับเบิลยู บี ซี นะครับ ซึ่งเจ้าแหลมนะครับ เดิมเลยคาดว่า จะมีโอกาสได้ชิงแชมป์ ภายในปีนี้นะครับ แต่ก็ต้องชวดก็ต้องรอนะครับ รอหลังจากการชกครั้งนี้ผ่านไปก่อนนะครับ ดูแล้วไม่แน่นะครับ แหลมอาจจะได้ชกกับคู่ปรับเก่า หรือคู่ชกคนใหม่ก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับข่าวของ Tee Review วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟังนะครับ สวัสดี